sẽ có tăng bao đấy. ดีเนาะพบกับน้องอมืออีกมาเนี่ยได้ยินเสียงอยูบอป่า <c oughs> บ้างโทรศัพท์บอดดาเนานะค่าสัตสัตแบตเยะอะไพ่เนาะเขาเบืง้งเนาะสบายดีสบายดี สบายดีทั้งหกคนเนาะมาพบกันอีกนอะนี่ไลฟ์สดไปเมื่อวานนี้ไปดบไลฟ์สดไปโดบพีดคลิปนั้นดบออกเลยเนาะ,ะคลิปไลฟ์สดนั่นมาสิโดบคลิปนั่นไปดบถือไลฟ์สดคลิปเมื่อวานนี้สบายดีเออไม่น่าสบายดีเห็ดยังอยู่เนาะเอื่อย หูหน่องกระอื้อๆเลยแบบมันอะไร้ยินเสียงไหมเป็นแบบหูอืนหนำเขาหูววะเอ็ไม่น่ากินข่าวนะบอมาได้สดดึกอีกได้วมือนี้นอนดึกอีกแด้ว กล่องมันใหญ่จริงเนื้อเพราะว่ามอในต่างกล่องดีๆ่าเสียบซ้ายสากอยู่ถือเอาเลยนี่สบายดีซ้ามือนึกว่านอนแด้ว่าท่านนอนง่ายดอกไอเอ้ยนองม่านอนง่ายดอกประมาณบ่ายโมงสองโมง,งคนแนล่นอนนอนไปนอนกอบาร,รับคือเกา่า ยี่กินสมแห้งแห้งยี่กินสมหมักม่วงหน่อยนะอยู่บ้านหมักม่วงเยอะหมักม่วงเป็นไรดิหยามนี่รักแท้มันจะเปล่าบอสีเอ็ดอยังเลยเนาะเงาวันสีนอนก็นอนบรับด้วย อยู่ผู้เดียวกับแบบนี้แหลน้องเป็นธรรมดาอยากไปย่างตลาดกลางคืนเนี่ยแต่พอแจ๊คสิไปบอคิดหอดน้องบัวบอคิดหอดอยู่อยู่ร่วมกันด้กะตีกันแน่กับน้องบัวยอกกันด้กะตีกันเน่ สบายดีสบายดีทุกคนนอนเด้กนอนเด้กคือกันเนาะ <laughs> <laughs> ลองเสียิดเตือนเนี่ยบึงนี่บึงหนาสดถ้านเลยสวยนาะถ้าครีมสํา ໄປຕະຫຼາດອີກບ່ອນມື້ນີ້ໄປເຫັນແຕ່ນ້ອງບົວແຫຼະຢູ່ຫັ້ນໄປເຫັນແຕ່ນ້ອງບົວຕາມສົມຢູ່ຫນແ รับนอะเบึ่งเสียงจนแบบเสียงเบาคือเสียงเป็นวัดนี่นะน้องหูกคือพอมาเนี่ยมูหนวกายครับก็อกยักนอนอยู่ได้วหวังนอนอยู่แต่มันนอนบม่รับ เมื่อวี้ใูไรมาเบากับหน่องเลยน้บนาอบันนี้น้อถ้าอ่านคอมเมนต์อยู่เลยเมื่อนี้สิได้บดนได้ประมาณครึ่งส่วโมงก็สิไปนนอนเนี่ย

ฟังในแดนนี่บ่มีไพด์อกเอานันี่นะย,เยูเลิกร้กับหิวเขานะมือนี้เปิดคอมมดมือหวัวเหตบียกเนาะบอไ,ได้เปิดเพลงบอไ,ได้เปิดเพลงกำลังปิดคอม สดเด้กบอมีไพรดมน้ำเด็ดเนี่ยนี่น้องว่าสิได้จะโดนเนี่ยค่ะเห็ดงานแล้วเห็ดเบี้ยค่ะเห็ดเบี้ยน้องสิได้แป๊บหนึ่งว่าเด็บมันเดือกนอนคู่ดได้ก็อยากนอนด้วกันทัลซาปิกระตางบอยูเด็ดเนี่ ถ้าอยักนอนคที่กันให้นอ,นอยักนอนอยักนอนกับ,บอกด้วยหอกกับสิเป็นนอนเที่ยกันแต่ <c oughs> ไม่ได้ายคลิปโบมี่มีแต่เวลาไลฟ์สด <c oughs> บ่ได้บึงเตงบานบ่เนอเตอบานเนอะม่เคยบึงในเตบาน คือคลิปใดตัวคลิปใดบ่ฮู้ซ้ําเดสบายดีบ่โดยสบ,บายดีอยู่ สบายดีสบายดีแมนแมน you know. อ,ย,อย,ยู่น่องอายเบิ้งบออายอยู่ดาวแมนบอตอนนี้อีกยังก็ บัดออกมาจากหนองบัวได้ก็คิดหอดกันได้มันนี่อยากไปทายคลิปนกกันได้มัน,นยูนกกันได้กะบุพผ่ากันทายคลิป <c oughs> <c oughs> ม,มีแต่เวลาท่านได้ผักเปียกเนาะก็มีแต่นอนพักอ๋อเยูะละอายุแข้งไลยอายุแข้งไลยเยูะละ อยากตามโทรศัพท์ไหนดีอู๋อูแมนยูแพ้นอน,อนไม่ดับใช่ไหมเ <c oughs> สียแมนยูอีกบอกน้องเบิ้งว่าเป็นได้สเตยบานเนี่ย xài xâm buồn xài xâm buồn ồ, hẹn xài xâm buồn cậc dưu cày dưu no dưu cày dưu xài đó nó ยามนี่ปุ่นยูใหญ่ไปอยุไซใหญ่ออกมาจากหนองบัวอยู่ใกล้ๆกันนี่แดะยู่กรุงเทพพื้อเก่านี่แหดะ ตอนมาได้เสื้อพี่ว่าหัวนอนจะมาอีดีเนาะแต่อยากหัวขอบตาจะคอง ยังน้องอยู่ไทยน้องมาเห็ดเบียกเป็นแอดมินตอบแชทเนาะตอบแชทลูกค้าได้ดานยังเพิ่งได้ไห้ชิปซองละทีได้บางกี่นี่เนี่ย <c oughs> ขาได้บางกี่นี่ อไม่เข้าห้องนอนอันนี้จะมองได้ปะถ้ามันเรียนตรงนี้ไหนมันจะขางนี้เดี๋ยวปิดไฟตัวนี้เนาะปิดไฟตัวนี้ก่อน เอาไปม้มาสิเป็นนอนไลท์เดี๋ยวมันนี้นอนไลท์สุดเอาเดี๋ยวมันนี้นี่บ่าแหละนั่อนอน สวัสดีครับมาให้กำลังใจเลยขอบใจขอบใจได้ไดใ้ยุเออพายุยุู้ดเดียวกับเงาคือหน่องอยู่วนะนาะมันเป็นเงาเงาจากยางไนเนี่ย มราไม่ยังเหียดด้วยจีปไปไซกับบุงหูจกักไฟไปกับยาอันเนาะอยูอยูเมืองไทยอันเป็นตะอย่าน,นี้โมกาออกไปไซอายเนาะป้ากอนเดอร์นองแมนชูแพรบอสนาสัมดย้ยปันดี จะนายหนอนก็นอนคือก,กันแนะแมาตอนบล้ายสื้อเพิร์ม,มหาวิยาหนอนแน่งัดจะคองอีดี กรัพั์นี่กระค้าอ่างขางนี่เปลี่ยนพี่เป็นโคตรอีกอันอันนี้กล่องสดปนะซ <c oughs> อกแฟนมาอยู่นะ้าแม่นองมันจะสิบงงามบุ <c> ๊ <oughs> มบิ๊ไบอ่ะหนอนดอกโอ้ย อยากซื้อมือนี่อยู่คนเดียวก็บสบายกลัวบ้าบฝ่าแล้วอยู่คนเดียวไปก่อนเ็ดจังได้ฤทกิแท้น้องเฮ็ดเบียดแน่ตอบแซดนั่นสามสีเฮ็ดกินเออเฮ็ดกับเขาห้องเขาอีกเนาะ อาบน้ำมีแตะวันนี้ สี้ยโดงไดแลยเสี้สินอนแล้ววันนี้นอนง่วงนอนแล้ว,นอน,ลวอน,นอนได้ย่างสบายขอนูนอย่าเต้นนอนได้มันต่างกล่องบ่ไรอีนี้มันนอนเสียบนอะกดมันโทรศัพท์จนเอสายสากมันหักไปอันหนึ่งนีนะ่เพราะว่ามันตก๊กดมันตน๊โลกนี่กดโทรศัพท์นะ เหตุดไ้ปากเสียบอันนี้มันทักไอปโปโรอ่าไปดูอปโอปรโรเนาะสบายดีอายกินข้าวแล้วบ่ว่าสิดะดงไดแล้ว <c oughs> มีแต่คนอยากนอนน,นู่นสวนใ้ไดใด ไเนนไอ้ายทามเป็นคนล่าเลอบายฝันดีน้องดูบายฟันดีเสียงเสียงเบาสิบออกแดวนี่เ <c oughs> บาสิบออกเสียงแล้ว <c oughs> ให้แทะใส่เบอเน้อ ใ่แท้ยังได้บเบอรอน้องนะเออใจแท้มึงแน่น้องกับอาต้ังซื้อบทแตกแล้วมันนี่เงยียนบทจบ <c oughs> ตาลายไปแล้ว เป็นอะไรวะตอบแซดเนาะตอบแซดลูกค้าขายออนไลน์นี่แหละสิบรอดค่ะอะไรแตเนาะเออลาโบ อ่านข้อหดออกว่า,าก็าถือ <c oughs> นักแข่งเลยนนะสภาพนนนักแข่งนนสภาพหน้าตาแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ เสือแขนยาวอยู่แต่ว่าหนุงหนุงเสือตัวหน่อยทั้งหลายนี่ไค่อยู่บานกับแบบนี้เลยมันหอนได้อยู่ในห้องนี้่หนุงเสือแคนยาวก,กับตัวบางๆอยู่ รับปลาเฮ็ดงานเมืย,ยอโบกับโบเมือ่อยธรรมดาหายรักษาสุขภาพเด้อจักหน่อยบอ่สบายโดยกับพยัญญา,ยาอยู่เด้อพยัญญามาสิบ่นอนเด้อเค็ดบ่ได้ยอมรับ นอนแต่หัวคำนอนแต่เว้นมันกสิมีแห้งอยู่หรอกแบบน้าซืึนตาบานอยู่เนาะอันนี้น้าสซมอยู่อ้อเาจับกขาเขาทักมาเนี่ย

สาวากเวียมาเบาผู้เดียวเดี๋ววันนี้เบาพู้เดียวแล้ว,บาบาวเพรา,า,าถะถอดมาได้เลือกรายมื่อนาสิได้ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละเนาะเพราะว่ากินขเขาวรด่งแล้วนีกำลัานอนพักนี้ เป็นตาหากขอบใจได้เมยี่เดชสภาพลาตา นอนซีนอนเด้อวันนี้เด้อซีนอนปาร์เด้ดอยอายซือย้อบีบออ่าไหนเตะตัวข้างหน้าดิวียังเกาะบอท่านนอนบอแมนาวซิบเทอ่อแหละ <c oughs> แมนคน เอียงแมนแม่คนเดียวพิมพิดปะไอพี่มียังมา หนอเห็นป่ะอยากให้ยูดาเอาเป็นแบบนี้ได้เนาะมีตึกไม่ยังอ๋อเสียอายบินเสียเอาด้วยอยากให้ยูดาวจเ่เเล่นแบบยูไทย ขอเว่ามาทำงานอยู่ไทยหาเงินอยู่ดาวเบอันนี้เดอรันดีเดอทุกคนหว <c oughs> ันนนงนอนแหงไปไปไปดดแล้วบายบายจบไปแล้ว